บุญเจ้าจอมภพพื้นแผ่นสยาม แสยงพระยศยินขามขาดแคล้ว พระฤทธิ์ดั่งฤทธิ์รามลอนลาภแลลือ ลานอริราชแผ้วแผดแพ้ทุกภา ครั้นปีพระพุทธศักราช 2133 สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชสวรรคต จึงสถาปนาพระนเรศวรมหาราชขึ้นเสวยราชสมบัติ และพระเอกาทศรสเป็นพระมหาอุปราช พระเจ้านันทบุเรงทรงทราบข่าวว่าอยุธยามีการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน อาจมีเหตุวุ่นวายด้วยพระราชโอรสทั้งสองอาจแหว่งชิงราชบัลลังก์ จึงโปรดให้พระมหาอุปราชยกกองทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยา ฟังสารราชเอารส ทะก็พชดบัญชา เจ้าอยุธยามีบุตร ล้วนยงยุทธเชี่ยวชาญ หาญหักศึกบ่มีย่อ ต่อสู้ศึกบ่มีหย่อน ไปพักวอนว่าไช้ ให้ทะห่วงทะห้าม แม้นเจ้าค้ามเคราะห์กาลจงอย่าย้านบุตรธนา เอาพัสตาสตรี สวมอินทรีย์สร่างเคราะห์ ทะตัดเยาะเยี่ยงข้า บุญเจ้านันทบุเรงได้ยินพระมหาอุปราชากล่าวเช่นนั้น ก็โกรธและกล่าวว่า พระมหาธรรมราชามีบุตรที่เชี่ยวชาญการศึก ไปสู้ทุกครั้ง ถ้าพระมหาอุปราชากลัวเคราะห์ก็ไม่ต้องไปทำศึก แต่ให้เอาผ้านุ่งสตรีมีสวมแทนความขี้ขลาด
หนึ่งรู้พยุนเสกไส้ลบสถาน เจตจิตวิทยาถาวรกาดแกล้ว รู้เชิงพิชัยชาญชุมค่ายควรนา อาจจักรอนรนแผ้วแผดแพ้พังหนี หนึ่งรู้บำเหน็จให้ขุนพล อันสมัดมือผจญจืดเสี้ยน อย่าหย่อนวิริยะยนต์อย่างเกียจ 8 ประการกนเทียน 1 อย่าเป็นคนหูเบา 2 อย่าทำตามใจตนเองโดยไม่คำนึงถึงผู้อื่น 3 รู้จักเอาใจทหาร 4 อย่าไว้ใจคนขี้ขลาดและโง่ 5 รอบรู้ในการจัดกระบวนทัพ 6 รู้จักให้บำเหน็จความชอบแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา 7 บัญชาการทัพอย่างเด็ดขาด 8 อย่าอ่อนแอ
ส่วนฝั่งอยุธยาในขณะนั้น พระนเรศวรได้บัญชาการทหาร เพื่อเตรียมไปตีเขมร เนื่องจากเขมรเข้ามารุกรานไทยบ่อยครั้ง แต่เมื่อทรงทราบว่าหงสาวดีกำลังยกทัพมา พระองค์จึงนำกำลังส่วนนี้ไปตั้งทัพรอรับศึกพม่าแทน
สมเด็จพระนเรศวรทรงมีพระสุบินนิมิตว่ามีน้ำไหลหลากจากทิศตะวันตก มีจระเข้ พระองค์ต่อสู้กับจระเข้และได้รับชัยชนะ รุ่งเช้ามาก็ได้ให้โหรทำนาย โหรจึงทำนายด้วยความปิติว่า สงครามครั้งนี้ พระองค์จะทรงมีชัยเหนืออริราชศัตรู เพราะน้ำป่าและจระเข้ที่มาจากทิศตะวันตกนั้นหมายถึงกองทัพหงสาวดีนั่นเอง พระนเรศวรและพระเอกาทศรถก็ได้บัญชาการทัพและปลุกขวัญให้กำลังใจทหาร ในขณะนั้นก็ได้มีพระบรมสารีริกธาตุลอยวนขวาเหนือกองทัพอยุธยา3 รอบ และหายไปทางทิศเหนือ จึงถือว่านี่เป็นฤกษ์งามและนิมิตหมายอันดีของกองทัพอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงทราบว่าทหารพม่าลาดตระเวนอยู่ในบริเวณนี้ จึงมีพระบัญชาให้กองทัพหน้าเข้าโจมตีทันที แล้วทำทีเป็นถอยร่นเข้ามาเพื่อให้ข้าศึกเกิดความประมาท ซึ่งทัพหลวงจะออกมาช่วยหลังจากนั้น แต่ในขณะนั้นเอง พลายชยานุภาพ ช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวร และพลายปราบไตรจักร ช้างทรงของพระเอกาทศรถเกิดตกมัน จึงหลงเข้าไปอยู่ตรงใจกลางของทัพข้าศึก ทำให้แม่ทัพต่างๆเสด็จตามไม่ทัน เบื้องหน้าของพระนเรศวรคือกองทัพหงสาวดีจำนวนมาก แต่พระองค์ทรงมีไหวพริบและสังเกตได้ว่ามีช้างหนึ่งที่ทรงเครื่องไม่เหมือนช้างอื่น จึงทราบได้ทันทีว่านั่นคือช้างทรงของพระมหาอุปราชา
พระนเรศวรจึงได้ทูลเชิญพระมหาอุปราชาออกมาทำยุทธหัตถีการต่อสู้ตัวต่อตัวบนหลังช้างของกษัตริย์หรือแม่ทัพ เพื่อจะได้เป็นเกียรติยศแห่งหงสาวดีและอยุธยาต่อไปในภายภาคหน้า กษัตริย์ทั้งสองพระองค์สู้รบกันอย่างเต็มความสามารถ รุกกันไปมาอย่างว่องไว ควาญช้างก็ขับช้างทั้งสองเข้าชนกัน กษัตริย์ทั้งสองพระองค์ต่อสู้กันราวกับพระอินทร์สู้กับไพจิตรสูร หรือราวกับพระรามทำสงครามกับทศกัณฐ์ ไม่มีกษัตริย์ในประเทศใดจะเปรียบเทียบได้เลย
พระนเรศวรทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา และเมื่อได้ที่ พระองค์ได้ใช้พระแสงของง้าวฟันสะพายแล่งไปที่หน้าอกของพระมหาอุปราชา ทำให้พระมหาอุปราชาสิ้นพระชนม์คาคอช้าง พระเอกาทศรสทรงกระทำยุทธหัตถีกับมังจาชโร แม่กัน และพระพี่เลี้ยงของพระมหาอุปราชา ซึ่งพระองค์ก็ได้เอาชนะและสังหารมังจาชโรได้เช่นกัน ยุทธหัตถีครั้งนี้จึงเป็นชัยชนะของอยุธยา หลังจากสงคราม ขุนนางและทหารหลายนายมีความผิดเนื่องจากปล่อยให้ช้างทรงตกอยู่ท่ามกลางศัตรู และสมเด็จพระวรรณรัตน์ได้มาทูลขอพระราชทานอภัยโทษแก่สมเด็จพระนเรศวร สมเด็จพระนเรศวรก็โปรดพระราชทานอภัยโทษ โดยให้ยกทัพไปตีทวายและตะนาวศรีเป็นการแก้ตัว